จอดสถานีนครปฐมนะครับ ไม่จอดนะมันวิ่งอย่างแรงเลย
สถานีธนบุรีเข้าเทียบในชานชาลาครับที่สองครับ
โอ้ โหคนขึ้นลงเพียบเลย มีประกาศอีก
ส่วนสถานีสถานีนครปฐมสถานีนครปฐมก่อนท่านลงจากขบวนรถไฟฟ้าสีขาวได้จาก
ตีระฆังแล้วนะ ฟังเสียงระฆังอันเพราะๆของสถานีนครปฐมกันนะ เอาตีดิ ตี โอ้ยลูกกูทำอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย จะเด้งไปหมด
ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีต้นสำโรงท่าแฉลบนครชัยศรีเป็นสถานีต่อไปครับ
อ่าโอ้นครปฐม โอ้ เออ ออกสถานีนครปฐมแล้วนะ